ถ้าเปลี่ยนก็สลามเป็นอย่างอื่นได้ก็ลองดูไม่ได้ก็ใช้สลามได้
อ่ะพ่อจ๋า
ถ้าไม่รู้ว่าโซลามมัน โซลามใช้สลามก็ได้ แล้วก็ไปเอาเดินเนื้อเอา
รอมันอนุมัติอย่างเดียวของ
ไปนะ
วันเกิดจะเอาอะไร แม่สวัสดีครับ หนูไม่กล้าขอแล้วครับ หนูก็
มัน
แม่จ๋าชุดสวยไหมจ๊ะ
อนุมัติว่า
ทรงนี้มันช่างจริงอะครับเดี๋ยว เซอร์ไพรส์แล้ว เนี่ย พอบอกว่ามีเซอร์ไพรส์หนูก็ตื่นเต้น หนู โอ้ยแม่ให้อะไรมาหนูก็ดีใจครับ พี่ๆท่านไหนใครให้อะไรมาหนูก็ดีใจ หนูดีใจมากๆ หนูไม่คิดว่า
แป๊บนึงมันก็ไลฟ์ได้
เด็ก โอ้โห หนูไม่คิดว่าชีวิตหนูหรือตัวหนูอะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามา
มันมีข้อเยอะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
จะมีผู้ใหญ่จะมีแม่ที่น่ารักแม่ที่ใจดี คนใจดีบนโลกใบนี้ที่แบบ คอยช่วยเหลือเราคอย support เราอย่างแม่ๆทั้ง 3-4 ท่านเนี่ย แม่นิว แม่ชีพแม่จ๋าแม่ชุ นะครับ แล้วก็มีอีกแม่หลายท่านเลยแม่ณัฐนันท์เอ่ยแม่ใครเอ่ย
แต่
แม่หลายท่านเลย
แม่อนุมัติให้พี่เลย เพราะรอบสองอ่ะ
นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกท่านนะครับอ้าวน้องไอซ์อยู่นี่ พี่กระต่ายสวัสดีครับ ขอบคุณน้องไอซ์ครับเอ้ยไม่ขอบคุณน้องไอซ์ขอบคุณแม่ๆนะครับ ขอบคุณแม่ๆนะครับ ที่ เข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามา support เข้ามาเมตตาเด็กคนนี้ เข้ามาเมตตาหนูคนนี้นะครับ ให้หนูได้มีเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ แม่ๆให้หนูเท่าไหร่ พี่ๆให้หนูเท่าไหร่ น้องๆที่น่ารักให้หนูมาเท่าไหร่ขอให้คืนย้อน ขอให้ย้อนรอยถอยหลังกลับไปหา ทุกๆท่านนะครับ เป็นร้อยเท่าพันเท่าพันทวีเลยนะครับ นิวขอกราบขอบพระคุณมากๆนิวดีใจมากๆไม่คิดว่าจะมี คนใจดี นะครับ อยู่บนโลกใบนี้จริงๆที่แบบว่าจะเราไม่เคยรู้จักกันไม่เคยเจอกันมาก่อน มาเจอกันในไลฟ์แล้วแบบอย่างเงี้ยถูกชะตาคือนิวดีใจมาก นิวสัญญาครับว่านิวจะพยายามนิวจะรักษาทุกคนไว้ให้ดีที่สุด อาจจะรักษาไว้ไม่ได้ครบทุกคน แต่จะพยายามทำตัวให้ดีที่สุดคือ พยายามทำเป็นเด็กที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย ให้พี่ๆให้แม่ๆทุกท่านได้เอ็นดูได้อุปถัมภ์ได้ support กันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณความรักขอบคุณ ขอบพระคุณความเมตตานะครับที่มีให้กันน่ารักสุดๆขอบคุณครับ ก็ฝากไว้ด้วยช่วยกันนะครับ ช่วยกันเมตตา เมตตาไม่ต้องเยอะแต่ขอให้เมตตา ไปเรื่อยๆไปนานๆเลยนะครับ ก็น่ารักแบบนี้ขอบคุณครับ รอเซอร์ไพรส์งานไหว้ครูแน่แน่แน่มาเซอร์ไพรส์งานไหว้ครูอีกแล้ว แน่และใจผมก็อย่างเงี้ย
ไว้ไหนวะ
อ้าวนี่ไง นี่ไง นี่
ว่าเรื่องว่า
โหมีสองโอ้ยดีใจ อย่าให้ใจฉันต้องเต้นผิดจังหวะอีกเลยกะเลยเฮย ขอให้การงานรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับคุณพลอยขอบคุณพี่พลอยนะครับ เช่นกันนะครับหนูขอให้แม่ ที่อยู่ในไลฟ์นี้นะครับ แม่หนูแม่ชีพแม่จ๋าแม่ชุ แม่ณัฐนันท์เอยแม่ทุกท่านอ่ะแม่ทุกท่านเลยแล้วก็พี่ๆที่น่ารักทุกท่านน้องๆที่น่ารักทุกท่าน นะครับ ขอให้แข็งแรงนะฮะ และที่สำคัญอยู่เป็นกำลังใจให้ผมเป็นนานๆเลย สวัสดีครับ อะไร หยิบให้ผมหน่อยผมไม่ว่าผม ไหนน้ำเอาไปเนี่ยเหรอ เฮ้ยผมต้องถามเรื่องเก้าอี้นะ พี่เห็นอยู่นู่น น้ำไปขอบคุณครับ ของนิว เพิ่ม ถ้าเพิ่มทันไหม ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรเพิ่มนิวเป็นทั้งหมดเป็น4นะ นั่งเหรอจ๊ะ ชาเขียวอ๋อเนี่ยเหรอครับขอบคุณครับ อันไหนครับ ขอบคุณครับ กินข้าวยัง กำลังจะสั่งน้ำพอดีเลยมาเจอดิ ขอให้รวยๆนะจ๊ะ อ้าวโห ถ้างั้นอย่าเพิ่งรวยดูกัน สวัสดีครับเนี่ยนิวดีใจมากเลยมีเซอร์ไพรส์อ่ะ ได้ขนมกินแล้ว ขอบคุณนะครับ พี่ให้อยู่ทางโน้นนะ พี่เฮนไม่ได้ไลฟ์นะผมเห็นเขานั่งดูเรื่องดูบทอยู่มั้ง <laughs> เขารอพี่อยู่อ่ะ พี่เฮนอ่ะผมเดินไปคุยกับเขามาเขาบอกรอพี่มา เจอกัน น้องนิวไปซ้อม นิวไปซ้อมมาแล้วครับนิวไปซ้อมมาแล้วอุ้ยดีใจอ่ะทุกคน อุ้ย สวัสดีค่ะ โอ้โหตกใจสวัสดีคุณใบบัวนครสวรรค์ครับน้องใบบัว สบายดีไหม ขอบคุณนะครับ โอ้หนูดีใจเนี่ยเห็นไหม แล้วพอเวลาตื่นเต้นนะจะนอนไม่หลับ ว่าเอ๊ะจะอะไรวะ ไหว้ครูแล้วทีเนี้ยก็อยากให้ถึงวันเกิดไวๆอีกแล้ว <laughs> ทีนี้อยากให้ถึงวันเกิดไวๆอีกแล้ว เอ้ย ตื่นเต้นขอบคุณแม่จ๋านะครับขอบคุณกำลังใจจากแม่จ๋าขอบคุณ แม่ๆทุกท่านที่สนับสนุนตกใจแรงมากตกใจแรง ไม่เห็นเข้าไลฟ์หลายเป็นเดือนไงก็เลยตกใจนิวพยายามจะจำคน สังเกตไหมเมื่อวานที่นิวไลฟ์นิวก็ พยายามนะว่าใครมาจากที่ไหนที่ไหนที่ไหนเห็นไหมเท่าที่นิวจำได้อยากไปวันเกิดปีนี้ไกลไกล20พวงว้ายพี่น้องสวัสดีครับ พี่น้องสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอให้พี่น้องแข็งแรงร่ำรวยนะครับ นิวขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องในการทำงานนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เดินทางปลอดภัยนะครับ โอ้ได้เพิ่มอีกแล้ว20พวง300แล้วธันวาครับธันวา แต่ตอนนี้ตื่นเต้นแล้วว่าเมื่อกี้คุณแอดมินบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นแล้ว คุณแอดมินบอกมีเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นแล้ว โอ้ยดีใจอ่ะ ดีใจปีนี้
ไม่มี
ขอบคุณนะครับที่ ทำให้เราได้มารู้จักกันทำให้ เราได้มาเจอกัน บุญคุณ แรง support แรงเมตตาของทุกท่านนิวจะไม่มีวันลืมครับ อย่ากังวลมองหาดีๆ โอเคโอเค น่าจะเป็นรูปหรือป้ายไฟใหม่แน่เลย จะต้องไปคุยอะไรกันมาแน่เลยเนี่ยคุณแอดมินกับ บรรดาชาวด้อมเราเนี่ย
ให้น้อยกว่านี้หน่อยก็อะไรที่มันเป็น ตัดวิดีโออ่ะ
แม่ครับระวังฝนด้วยนะครับแม่ แม่เดินทางมาวันไหนอ้าวแม่ชูอันนี้แม่ชูครับแม่ชูอยู่ไหมแม่ชูเดินทางมาวันไหนขอให้แม่ชูเดินทางปลอดภัยนะครับโอ้แล้วขอบคุณ ถ้าแม่ชูเดินทางมาวันไหนขอให้แม่ชูเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ แม่ชีพนะครับแม่จ๋าก็ดูแลสุขภาพด้วยระวังป่วยนะครับ เป็นผู้ ฮ่า โอ้จริงว้ายจริงเหรอเป็นผู้เลยเหรอตลกเหมือนที่เขาไอ้เนี่ยนะ เหมือนที่อยู่ข้างหลังอะที่เขาไอ้นี่ใช่ปะ เฮ้ย ผู้เลยเหรอ โอ้ มันจะยิ่งใหญ่เกินไปนะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณนะครับพี่น้อง เอาเข้าไปชื่ออ้าว พี่ชายแกล้งผม พี่แจน เดี๋ยวว่าจะเอายาดมมาดมซะหน่อย เผื่อแบบในขณะที่รอ
บอก ที่ เป็นแบบว่าที่อยู่
<laughs> อย่าดม ผมไปเอามาดีกว่าแต่ผมเอาน้ำไปเก็บด้วย เป็นโดรน คุณแอดมิน เชนิว ไปเดี๋ยวนิวไปเอานี้ก่อน ไปเอาอะไรวะ ไปเอายาดมก่อนแล้วก็เอาน้ำไปเก็บด้วย น้องนนท์นี่สีสมอนอ่ะโทษนะลูกอันนี้ของใครของนนท์ปะ เดี๋ยวพี่เอาน้ำไปเก็บแล้วพี่อันนี้น้ำพี่กินได้ กินได้เอาปะ เอาดิเอาไปขวดนึง
ว่าขอนั่งด้วยได้ไหม
แล้วคือบางคนอ่ะ เราชอบคนให้เราไม่ได้ทำอะไร แล้วอย่างเหมือนต้องมารับรู้อะไรเงี้ยไม่ได้ทำอะไร แต่ว่า
เฮ้ย นั่งด้วยดีห่วงทำไมวะ
เจอบ่อยมากแล้ว
แค่ขอนั่งด้วยเอง
ที่มัน ไม่ได้ มันก็จะเป็นแบบอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าอยากให้พี่ อันเนี้ยอยากติดเตือนพี่ เหมือนเดิมทุกอย่างพี่อย่าไปคิดมากก็ไม่เป็นไร
ตียังไงอ่ะ
แกทำได้เกินไปโก
มึงตียังไง
สวัสดีครับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
อุ้ย อันนี้น้ำพี่นิวเหรอ อันนี้
แล้วก็เรียน วิดีโอนะแม่เขาส่งมาโอ้โหเรียกเปิดกลุ่มลับเลยผมว่า ขนาดนี้อะไรเหรอ
อือหือ
และอีนี่เขาก็จะมีไม่มีเหมือนกัน มันแบบว่า มันเหมือนว่าผมแค่ยื่นหน้าไปอะเขาไม่ทำอะไรเรามาเสีย เราแค่แจ้งแต่ว่าเราไม่รู้
กลับแล้วเหรอลูก อ๋อ ยางขาดไม่เป็นไร
คือ ธรรมดาอย่าง
กลัวมันจะแตกออกมา
ระวังเขาจะ
ดมทีเดียวหอมทั้งวัด
หอมพุงปะ
เต็มปอดจริงๆเลยอ่ะ
แต่รู้ไหมว่ามันดูดเยอะไม่ดีนะมันดมเยอะไม่ดีเพราะว่ามันเป็นสารมันมีสารอะไรไม่รู้อะ
ใช่ใช่ ใช่ จะมาโชว์รูป จะมาโชว์รูปแจ๋วแจ๋วเลยฮะเดี๋ยวขอเช็ดหน้าซับหน้าก่อน คนเราต้องประหยัด สวัสดีครับดมทั้งด้อม <laughs> แม่บอกดมทั้งด้อม
นิ้วขอ
เดี๋ยวหนูจะเก็บไว้ให้แม่กับแม่จ๋าดมด้วย เอายาดมไหม <laughs> มันไม่ใช่ยาดมนะแต่มันเป็นยาดม
เรื่องเลย
มันเป็นยาดมนะนี่เดี๋ยวนิวโชว์รูปให้ดูแป๊บนึงนะทุกคนอย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวหนูโชว์รูปให้ดูนะครับมีแจกไหว้ครูนะทุกคนมาใช่ใช่ใช่มีแจกไหว้ครู F ได้ไหมมีแจกไหว้ครูนะแต่ไม่ใช่อันใหญ่นะ แต่ไม่ใช่อันใหญ่นะ มีแจกไหว้ครูแน่นอน รอดูได้เลยทุกคน มาขอ 1 2ลูกแรกนี่ รูปแรก อันใหญ่ limited ใช่ครับ รูปแรก เย่ลูกนี้ นี่
<laughs>
ดมทีเดียว ดมทีเดียวหอมนานจัดใช่ฮะ
สามตุ๋ย
นี่เราจริงๆไหมเนี่ย ถ้าเราหล่อขนาดนี้ก็ดีดีเนาะ
เสียงนะ
จี๊ดจี๊ดขึ้นสมองเลยฮะ
พูดถึงนะ พูดรอบแรกแล้วก็ไม่ต้องพูดชื่อเลย
จี๊ดขึ้นสมองเลยฮะทุกคน
จะได้ไม่สับสนไก่มันสั่งตุ๋ย
ดมทีเดียว
หน้าแหลม
เอา ก็รู้ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงถ้าหล่ออะ
พระมหาอุปราชหรือว่าท่านมังสามเกียรติ
มาตอนนี้เราได้300พวงแล้ว คอยดูไหว้ครูนะนิวจะต้องดูดีกว่านี้มั้งนะ <laughs> น่ารักขอบคุณครับ ไหว้ครูไหว้ครูแน่
ต้องเรียกพระองค์
เฮ้ย ตกใจ
นี่ติดใจอะดิ
ไม่ใช่แบบที่น้องไมค์ซื้อ
มันก็ยี่ห้อเดียวกันค่ะ
ยี่ห้อเดียวกันแอนตี้แอนแต่ว่ามันคนละอันนั้นอันนั้นอร่อยกว่า
ไก่ทะเล
ไก่ละเชย
มันตกในตัวนู้นหรอ มันตกในโน้ตบุ๊กหรือเปล่า
เฮ้ยพี่ยอน
ข้าก็นึกว่าใครที่แท้ก็ไอ้ไก่เฉลยเนี่ย
ใครเป็นไก่อ่ะ
ไอ้โฟกกับสตีฟเนี่ย
สายโอ้ยจริงเหรอครับ
ไอ้เหี้ยโซนน้ำเงิน
โห สายถักด้วยนะทุกคนนะ น่ารักอ่ะ <laughs> ไม่มีขายนะ limited เขาเรียกว่าตัวพรีเมียม
พี่หนม
แม่จ๋าดูแลตัวเองด้วยนะครับ หนูเป็นห่วงนะ แม่ชีพด้วยนะครับแม่ชูด้วยนะครับแม่ชูเดินทางปลอดภัยนะครับ
ไม่รู้ครับ
ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันด้วยเด้อ
ไม่มีอะไรเกิด
พี่ปนัดดาสบายดีไหมครับป่วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้พี่เมย์ก็อยู่พี่เมย์สวัสดีครับ พี่บาสสวัสดีครับ คอมเมนต์ได้นะ
ผมขอโทษนะพี่ที่ พูด เพราะว่า
หาเขาเจอแล้วเขาตกใจ
ภาพนั้น
เดี๋ยวเขาตกใจพี่เต้าอย่าพูดนะ พูดไม่ได้เลยวะ
ไก่ไม่ไหวแล้วไก่จะตายแล้ว อร่อยครับมากินกัน
อ้าว ปากกาหายอีกแล้ว เพิ่งเอาปากกามาเนี่ย
ชิมได้ไหม
อ๋อ พี่น้อยสวัสดีครับ รับได้ตลอดชีวิตเลยฮะ กินไหมพี่มุก หนูกินฮอทดอกได้ปะ
ไม่เอาหนูกินฮอทดอกสิให้มาให้หนูกินฮอทดอกมา
พี่กินชอบกินขนมปังมัน
อ้าวแล้วไม่บอก
ไม่หนูกินไปเถอะ พี่ขนมปังมันอร่อยมันนุ่ม <laughs>
สวัสดีครับกดหัวใจรัวๆเปิดการมองเห็นข้อหน่อยครับแคปหน้าจอมา เอ้ยปากกาไปไหนวะ
กินข้าวแล้วครับพี่บาสสวัสดีครับนิว